Eco Gasoline ตัว
เป็นกึ่งสังเคราะห์เกรดสูงของโตดาชิ
ใช่ครับ แน่นอนครับอันดับแรกก่อนครับพี่เจตครับก็คือมาตรฐานครับตอนนี้ก็ได้มาครบเลยเนาะ
ครับ ได้รับมาตรฐานเยอะไม่แพ้กับตัว Hyper Eco เลย
ไม่ว่าจะเป็น API นะครับ
ครับ USAC
นะครับ
OEM
ใช่ได้ครบเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคืออะไรครับ ในกลุ่มของ Totachi Eco Gasoline ผมเนี่ยครับ ขายดีมากๆก็คือเบอร์ 5W30 ทำไมถึงขายดีครับ ผมได้เอาไปทดสอบนะครับหลังจากใช้งานไป 10,000 กิโลเข้าไปผลโฟกัสแลบนะครับปรากฏว่าเนื้อน้ำมันผมเนี่ยเป็นยังไงครับ
ค่าความหนืดของน้ำมันยังมีการคงสภาพที่ดี
นะครับ
นะครับค่าความหนืดคืออะไรก็คือ VI นะครับหรือ
ครับ
Viscosity Index นั่นเองนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวบ่งชี้เลยว่าน้ำมันเครื่องใหม่มี VI อยู่เท่านี้พอน้ำมันเครื่องผ่านการใช้งานไปถึงเท่านี้ VI เปลี่ยนไปเท่าไหร่ นะครับถ้า VI เปลี่ยนไปไม่เยอะแสดงว่า สารเติมแต่งหรือ additive ของน้ำมันนั้นยังมีการคงสภาพที่ดีอยู่ รวมทั้ง base oil หรือน้ำมันพื้นฐานที่ มีการแปรเปลี่ยนไปตาม อายุการใช้งานถ้าผลแลบทดสอบออกมาแล้วว่าตัวน้ำมันพื้นฐานหรือ base oil ยังสามารถคงสภาพที่ดีอยู่ได้ก็แสดงว่าน้ำมันนั้นยังสามารถใช้งานหรือปกป้องเครื่องยนต์ได้เต็มอายุงานนั่นเอง
แล้วก็พี่ๆแท็กซี่ สายแท็กซี่เนี่ยใช้กันเยอะครับ คือคนขับแท็กซี่เนี่ยครับพี่ๆแท็กซี่ที่ใช้กันเนี่ยครับเขาขับค่อนข้างโหดอยู่แล้วเดือนหนึ่งประมาณมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เดือนหนึ่ง10,000 กิโล โดยเฉลี่ยนะครับฉะนั้นน่ะมาใช้ตัวนี้ยังผ่านนะครับแล้วรถบ้านธรรมดาสบายๆครับ แล้วใครที่กังวลในเรื่องของเนื้อน้ำมันจะไปไม่ถึงทำให้เครื่องยนต์สึกหรอลืมไม่ได้เลยครับก็สรุปง่ายๆครับตัว Eco Gasoline ของ Totachi ครับใช้ได้10,000 กิโลจริง นะครับ
ในงบประมาณที่สบายกระเป๋ามากๆ
ใช่